วันนี้มีคุยงานที่งานเฟอร์นิเจอร์นะคะ เขาเชิญมาดูมีทั้งแบบดีไซน์หรูหราใครกำลังหาของแต่งบ้านอยู่ยกมือขึ้นค่ะ เราจะไปดูกันดีกว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ดิฉันมาถูกใจถูกตากับสิ่งนี้ค่ะ เก้าอี้ home theater คือนางเลิศมาก มีที่วางแก้ววางของคือสะดวกนะเวลาดูหนังเอาจริง ตัวนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการนั่งกันได้หลายที่นั่งนะคะ ตัวนี้แนะนำเลย และถ้าให้เลือกระหว่างเก้าอี้ home theater กับชุดทานข้าว อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเรียบหรูดูแพงเป็นสไตล์ลายไม้นิดนึง ระหว่างสั่งออนไลน์ที่ได้ส่วนลดกับการมาหน้าร้านให้เขาดูแลแล้วก็พร้อม built-in ตามใจเราชอบแบบไหนกันคะ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะทุกคน ก็คือที่นี่นะคะเขาจะมีการพูดคุยแล้วก็ลงไปดูหน้างานให้เราเรียบร้อย มีการนำเสนอเนื้อผ้าหรือรูปแบบดีไซน์เกรดของเฟอร์นิเจอร์หรือชุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องนั่งเล่นห้องดูหนังที่นี่เขามีครบครันสะดวกสามารถเข้ามาพูดคุยได้เลยนะคะ รวมถึงดีไซน์เนี่ยเขาก็ออกแบบดูแลคิดให้อย่างดีเลยค่ะทุกคน มือใหม่แบบปิ่นก็ขอไว้ใจให้ที่นี่ดูแลเลยค่ะ สามารถมาชมกันได้ที่ไอคอนสยามนะคะ